เราจะพามาดูกับอีกหนึ่งผลงานของเรากันในวันนี้ที่เรามาติดตั้งไว้ที่โครงการบ้านกลางเมืองราชพฤกษ์กันครับพร้อมแล้วตามมาดูกันเลย ตอนนี้เราก็เดินผ่านในส่วนของหน้าบ้านมาแล้วผ่านห้องรับแขกส่วนทานข้าวแล้วตรงนี้ครับบริเวณพื้นที่ที่เอยืนอยู่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ต้องบอกว่าไม่ได้กว้างมากสักเท่าไหร่เลยนะครับต้องบอกว่าถือว่าค่อนข้างแคบเลยพื้นที่ประมาณสักสองคูณสี่เมตรโดยประมาณนะครับเจ้าของบ้านหลังนี้ครับตอนนี้ต่อเติมมาเรียบร้อยเขาเลือกที่จะใช้ส่วนด้านหลังตรงนี้เป็นโซนซักล้างแล้วก็ในส่วนของโซนห้องครัวหรือว่าที่ประกอบอาหารนั่นเองนะครับเราจะต้องบอกว่าในการต่อเติมพื้นที่ลักษณะแบบนี้เนี่ยการขนย้ายวัสดุอุปกรณ์ในการเข้ามาก่อสร้างอาจจะทำได้ค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งครับเนื่องจากว่าเป็นบ้านที่ค่อนข้างใหม่แล้วก็ผู้อยู่อาศัยเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วฉะนั้นเอจะย้ำเสมอว่างานของ เจ อาร์ นั้นจะเป็นงานที่เป็นงานค่อนข้างที่จะเบาแล้วกันไม่ว่าจะเป็นพวกโครงอลูมิเนียมงานกระจกนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนแผ่นสมาร์ทบอร์ดผนังไอโซวอลอะไรต่างๆพวกนี้มันมีน้ำหนักเบาแล้วมันสามารถที่จะขนย้ายในการเข้ามาก่อสร้างเนี่ย ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ไม่ทำให้พื้นที่หน้างานเนี่ยสกปรกหรือว่าเลอะเทอะมากนี้นะครับเราก็จะเห็นว่า
ขวาทางด้านจนเกิน
มันจะเป็นในส่วนของผนัง ไอโซวอลนะครับซึ่ง ไอโซวอล คงเคยได้พูดไปหลายๆคลิปแล้วเป็นหมวดหมู่ของผนังเบานะครับเคลื่อนย้ายง่ายกันเสียงได้ดีนะครับเก็บความเย็นกันความร้อนและที่สำคัญหลายๆคลิปเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นผนังไอโซวอลที่ยังไม่ได้ถูกยึดกับเครื่องอุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าใดๆนะครับแต่วันนี้เจ้าของบ้านเนี่ยเข้ามา เติมในส่วนของอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าและเครื่องดูดควันนะครับหรือว่าเครื่องดูดอากาศในหลังจากที่ทำครัวตรงนี้มันสามารถยึดติดกับผนังไอโซวอลได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สีขาวเนียนตาตัดกับสีดำที่เป็นกรอบอลูมิเนียมนะครับสามารถที่ประกอบอาหารแล้วก็ เครื่องดูดอากาศก็สามารถดูดอากาศออกไปด้านนอกสามารถที่จะยึดติดกับผนังได้นะครับไม่มีน้ำหนักอะไรนะครับส่วนด้านข้าง A ทางด้านนี้ นะครับเดี๋ยวกล้องแพนไปให้ดูเนาะตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของบานกระทุ้งนะครับก็สามารถที่จะกระทุ้งเปิดออกไปได้นะครับเนื่องจากว่ามันเป็นช่องที่ต้องบอกว่าไม่ได้เป็น ช่องที่ต้องการให้ลมหรืออะไรเนี่ยเข้ามาเป็นจำนวนมากฉะนั้นเป็นช่องเล็กๆแค่นี้นะครับมันก็เหมาะกับการที่เราจะเลือกใช้เป็นบานกระทุ้งเปิดเข้าไปลมถ่ายเทได้ดีในช่วงที่ทำอาหารก็ทำให้กลิ่นควันจากการประกอบอาหารนั้นลอยออกไปด้านนอกได้จากที่ทุกท่านเห็นเนี่ย เราก็จะเห็นว่านอกจากหลังคาไวนิลแล้วโซนที่ A ยืนอยู่ตรงนี้เลยครับเหนือศีรษะ A ขึ้นไปด้านบนนี้ ก็จะเป็นหลังคาซึ่งเป็นสกายไลท์นะครับหรือว่าเป็นหลังคากระจกละกันนะเพราะว่าอะไรตรงนี้เป็นโซนซักล้างในวันที่ ฝนตกหรือว่าแดดครึ้มเจ้าของบ้านไม่อยู่เนี่ยเราจะไปตากบ้าตากผ้าอยู่ด้านนอกบ้านมันก็อาจจะฝนอาจจะตกลงมาสามารถที่จะเลื่อนราวตากผ้าเล็กๆเข้ามาตั้งอยู่ที่ตรงนี้แดดสามารถที่จะส่องทะลุลงมาจากด้านบนเป็นหลังคากระจกตรงนี้ก็ช่วยทำให้การซักล้างหรือว่าการตากผ้าเนี่ยมันสามารถใช้งานหรือว่าเพิ่มฟังก์ชันในการที่จะใช้พื้นที่อาจจะไม่ได้ใหญ่มากตรงนี้แต่ใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับฉะนั้นก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเลยที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ระหว่างหลังคาผืนเดียวกันเนี่ยเราสามารถเลือกได้ใช้ทั้งหลังคาไวนิลแล้วอีกส่วนหนึ่งอีกนิดนึงเนี่ยเราก็เปลี่ยนมาเป็นในส่วนหลังคากระจกครับแล้วก็ในส่วนด้านหลัง A ทางด้านนี้ ก็จะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับก็เป็นประตูกระจกนะครับก็ให้แสงสว่างส่องสว่างอยู่แล้วนะครับเป็นประตูบานเลื่อนบานนี้เป็นบานตายนะครับส่วนบานนี้ก็จะเป็นบานเลื่อนที่เป็นหลังล่างก็สามารถเปิดเข้าปิดได้นะครับแล้วก็ล็อกได้เป็นอย่างดีนะครับถ้าใครบอกว่าห้องนี้ไม่ได้ต้องการให้แสงสว่างอะไรนะไม่ได้ใช้เป็นโซนซักล้างแบบนี้จะติดม่านติดอะไรก็สามารถที่จะทำได้จริงๆแล้วห้องแบบนี้นะครับมันเป็นเพียงแค่เหมือนกับไอเดียหนึ่งแล้วกันนะครับกับการที่จะนำมาใช้ปรับเปลี่ยนเป็นห้องครัวแต่ว่าถ้าใครจะใช้เป็น ในรูปแบบอื่นมันก็สามารถที่จะทำได้ก็แล้วแต่ความต้องการของแต่ละบ้านแล้วกันนะครับว่าต้องการที่จะนำการต่อเติมในลักษณะแบบนี้ไปใช้ในรูปแบบใดอย่างที่ทุกคนเห็นไปว่าห้องนี้เอเดินวนอยู่หนึ่ง สอง สามมุมเนี่ยขนาดเนาะสองคูณสี่เมตรโดยประมาณเท่านั้นเองแต่ถือว่าพอต่อเติมขึ้นมาแล้วมันสามารถที่จะใช้งานเพิ่มเติมได้เยอะเลยคุณได้ทั้งเพิ่มห้องครัวได้ทั้งเพิ่มโซนซักล้างขนาดย่อมนะครับแล้วก็อยู่ภายในตัวบ้านของเราเองได้อย่างสะดวกสบายครับชมคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ